ณ เมืองเทวาธิราช มีกษัตริย์หนึ่งพระองค์ และมีพระธิดาเจ็ดพระองค์ มีนามว่าท้าวสามนและพระมเหสีชื่อนางมณฑา
มณฑา
เพคะเจ้าพี่
เราคิดว่าลูกของเราควรจะออกเรือนและมีคู่ครองได้แล้ว
อย่างไรเหรอคะ
พี่จะให้ทหารมาป่าวประกาศให้กับองค์ชายแต่ละเมือง เพื่อที่จะมาเข้าพิธีเลือกคู่
ดิฉันก็คิดอย่างนั้นเพคะ
ดีเหมือนกัน
ลูกๆที่รักของแม่
มีอะไรหรือเพคะเสด็จแม่
แม่คิดว่าลูกๆควรออกเรือนได้แล้ว วันพรุ่งนี้แม่จะให้องค์ชายแต่ละเมืองมาที่เมืองของเรา
จริงเหรือเพคะเสด็จแม่
จริงจ้ะ
เย้
คะลูกยังไม่อยากที่จะออกเรือนไหมคะ ว้าว
ลูกยังอยากที่จะอยู่ดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะ แหมน้องรจนา อย่ามาพูดเอาใจเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยนะ ถ้าใครจะไม่เลือกอ่ะ เดี๋ยวพี่เลือกเอง
ไม่ต้องทะเลาะกันลูกๆ เอาล่ะเตรียมตัวกันได้แล้ว
เพคะเสด็จแม่ ไปเถอะน้องไป
ท่านละหมาดเกรียงไกรข้ามีเรื่องจะให้เจ้าช่วย
ขอรับ
ข้าจะให้เจ้าไปส่งประกาศให้กับองค์ชายแต่ละเมืองมาเข้าเลือกพิธีเลือกคู่
รับเกล้าพะยะค่ะ เดี๋ยวกระหม่อมจะส่งทหารไปขอรับ
อืม ดีมาก
องค์ชายทุกเมืองโปรดฟังทางนี้
ใช่เพคะด้วยพระธิดาทั้งเจ็ดพระองค์เพคะโอ้
สวย สวยมากเลย
ไม่ใช่สวย
อะไร
สวย
สวย
ใช่
อ๋อ สวย Very good, very good. สวยอีหยัง สวยจริงๆ
อี อี อี
อ๋อ แม่นบ่ อ๋อ อีหยัง สวยจุอีหยัง สวยทุกคนเลย
เรื่องวุ่นวายจัง เดี๋ยวรจนาจะไปไหน
ช่างเถอะเพคะเสด็จพี่ ใครๆก็รู้ว่าแม่เนี่ยเรื่องมาก
แม่มณฑา ทำไมลูกรจนาของเราถึงเลือกคู่ได้เร็วเช่นนี้
ดิฉันก็ไม่คิดว่าลูกรจนาของเราจะเลือกคู่ได้เร็วขนาดนี้
อืม
จริงๆแล้วยังไม่ได้เลือกเลยเพคะ
ฮะ รู้ว่าไงนะ
แต่เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอลูก
ตอนนี้ข้างนอกกำลังวุ่นวายเพคะ
ไม่ได้การละ
แต่พี่
Run.
หยุด
ได้ค่ะ
หยุด
ได้ค่ะท่านพี่ได้อีก
หยุดเดี๋ยวนี้
สงสัยจะหยุดแล้วมั้งคะ
เวลาที่เราเห็นหน้าเธออะหัวใจเราคงจะหยุดเต้นไปแล้วอะ
ทางนี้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 
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
เย้ทางนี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 ้ ทางนี้ทางนี้ครับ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 โอ้ยทางนี้ทางนี้ครับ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 ทางนี้
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ทางนี้
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย เจ้าเงาะนี่หว่าใช่ที่เจ้ามือตามหาในเรื่องไหมเนี่ย นี่เจ้าเงาะ เอาหญิงไม่ตื่น เฮ้ยสีแดงเหมือนกับเจ้าเงาะเลย
แอะ แอะแอะ แอะ แอะแอะ
เรียกพี่วันเรียกพี่ไปขี่ไป
ทำไมลูกรจนาของเราอ่ะถึงเรียกเงาะป่าแบบนี้เนี่ย
นั่นสิคะท่านพี่ หน้าตาก็ดู
ลูกรจนาจะเรียกไอ้เงาะป่าจริงหรือ
เพคะเสด็จพ่อ
ถ้าเป็นเช่นนั้นเราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ไป ออกจากเมืองนี้ไปเลย
ถ้าเจ้าพี่ไม่ถอดลูกเงาะหม่อมฉันจะกลับวังแล้วนะเพคะ
พี่ยอมแล้ว พี่ยอมแล้ว
เจ้าพี่ใช่เจ้าพี่จริงหรือเพคะ
ใช่พี่เอง
พรุ่งนี้น้องจะไปเยี่ยมเสด็จพ่อเสด็จแม่นะเพคะ เจ้าพี่จะไปกับน้องนะเพคะ
พี่ไปกับน้องก็ได้
จริงหรือเพคะ
จริงสิ
ลูกมาเยี่ยมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ลูกรจนา ลูกจะมาทำไม เราตัดขาดกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ลูกขอโทษจริงๆเพคะ แต่ลูกมีความจริงจะบอก
ความจริงอะไรเหรอลูก โอ้ท่านเทวดานั่นท่านจริงๆเหรอ
ไม่ใช่เพคะ จริงๆนี่คือสังพระสังที่แปลงกายเป็นหนังเงาะป่า
โอ้หน้าตาก็หล่อดีนะ เหมาะสมกับลูกรจนาจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ย
Run.
อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้ว ก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหาก
เป็นเพราะลิขิตฟ้า ที่ทำให้เราได้พบกัน กำหนดให้ฉันรักเธอที่หัวใจ